ตอนนี้เราจะทำการ rip ภาพยนตร์ที่อยู่ในแผ่น DVD โดยใช้ซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า DVD Rip เราจะเริ่มต้นด้วยการติดตั้งซอฟต์แวร์จาก Ubuntu Software Center เมื่อ Ubuntu Software Center เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะไปที่ช่องค้นหา จากนั้นพิมพ์คำว่า RIP ก็จะพบซอฟต์แวร์ DVD Rip เป็นอันดับแรก ทำการคลิกลงไปจากนั้นเลือก Install Ubuntu จะให้เราใส่รหัสผ่านเพื่อเป็นการยืนยัน ให้รอจนกระทั่งการติดตั้งนั้นเสร็จสิ้นลงนะครับ เมื่อทำการติดตั้งเสร็จแล้วให้เราคลิกปิดหน้าจอลงไป เราจะทำการเรียกซอฟต์แวร์ DVD Rip ขึ้นมานะครับ ให้เรานำแผ่น DVD ภาพยนตร์ใส่ลงไปในช่อง CD-ROM จากนั้นคลิกเลือกที่บัตรรายการ Rip Title จากนั้นให้เราทำการคลิกที่ปุ่ม Read DVD Table of Content จากนั้น DVD Rip ก็จะแสดงรายการไฟล์ที่เป็นวิดีโอที่อยู่ในแผ่น ให้เราทำการคลิกเลือกไฟล์ที่เป็นภาพยนตร์ที่อยู่ใน DVD จากนั้นคลิกปุ่ม Rip Selected Title เมื่อการ Rip เสร็จสิ้นแล้วให้เราคลิกไปที่ Home Folder จากนั้นดับเบิลคลิกเข้าไปที่โฟลเดอร์ DVD Rip Data จากนั้นเราก็จะพบกับไฟล์วิดีโอที่เราทำการ rip ลงมาไว้ในเครื่องของเรา ให้เราทำการคลิกเมาส์ปุ่มขวา จากนั้นเลือกเปิดวิดีโอด้วยการคลิกที่ Open with Movie Player สักครู่ Movie Player ก็จะทำการเปิดวิดีโอที่เราทำการเลือกขึ้นมาให้เราชมกันนะครับ คำเตือนนะครับ การ rip วิดีโอนั้นสามารถทำได้เพื่อใช้ชมภายในบ้านเท่านั้น ห้ามนำไปแจกหรือนำไปเผยแพร่ต่อใดๆทั้งสิ้น เนื่องจากเป็นการผิดกฎหมายลิขสิทธิ์นะฮะ สำหรับการ rip DVD ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ลองนำไปใช้ดูนะครับ